ทำไมฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่ พวกคุณอยากรู้ไหม ฉันจะเล่าให้ฟัง อ้อ ฉันลืมแนะนำตัวไป ฉันชื่อวิว เรื่องทั้งหมดมันก็มีอยู่ว่า ฉันกับแม่ทะเลาะกัน เรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉันก็แค่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อน ใส่กางเกงสั้นนิดสั้นหน่อยแม่ก็ว่า จะให้ฉันมาใส่อะไรก็ไม่รู้ ผ้าถุง ผ้าซิ่น สมัยเนี้ย ไม่มีใครเขานุ่งกันแล้ว ใครเขาอยากจะนุ่งกันล่ะ ใส่อะไรเฉยเฉย แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แม่ฉันเขาถึงชอบใส่ หรือเพราะว่าต้นกำเนิดของแม่ฉัน เป็นคนต่างจังหวัด แล้วก็นุ่งผ้าซิ่นแบบนี้มาแต่นานแล้ว ฉันเลยถูกแม่ส่ง ให้มาเรียนรู้วิธีการทำผ้าไหม แม่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำ บ้านย่าของฉัน ชื่อว่า ชุมชนบ้านหัวสะพาน อยู่ตำบลบ้านยาง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ไม่รู้ว่าจะมีที่เที่ยวจริงหรือเปล่า ร้อนก็ร้อน ไกลก็ไกล รถก็ไม่มี เหนื่อยก็เหนื่อย เขาเก็บใบอะไรกัน ร้อนก็ร้อน แต่ก็ยังยิ้มได้ ถึงสักทีบ้านคุณย่าของฉัน พอมาถึงฉันก็ได้เจอกับพลอย ซึ่งเป็นหลานของคุณย่าเหมือนกัน พลอยเป็นคนที่สอนฉันในหลายๆเรื่อง วันนี้พลอยก็ให้ฉันเก็บใบหม่อน แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นอาหารให้กับตัวไหม แต่ว่าฉันหั่นใหญ่ไป เล็กไป พลอยก็บอกว่า ไม่ใช่นะ ไม่ได้ เพราะว่าไหมในแต่ละรุ่น แต่ละขนาด มีขนาดไม่เท่ากัน ไหมแต่ละกระด้ง แต่ละถาดมีช่วงอายุไม่เท่ากัน การหั่นใบหม่อนจึงมีความสำคัญ ถ้าใหญ่ไปหรือเล็กไป ไม่เหมาะกับขนาดของตัวไหม ก็ทำให้ตัวไหมเนี่ยเจริญเติบโตยาก แต่ฉันว่ายังไงมันก็กินเหมือนกัน ฉันไม่ค่อยชอบตัวไหมเท่าไหร่ มันคล้ายๆกับหนอน ตัวเขียวๆ พอฉันให้อาหารเสร็จ ก็เอาไปให้คุณตา คุณตาของฉัน ที่บ้านคุณย่าของฉัน เลี้ยงหนอนไหมไว้เยอะมาก แบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อไหมโตขึ้น เราก็เริ่มให้อาหารเป็นใบๆ โดยที่ไม่ต้องตัด ไม่ต้องหั่น ฉันว่ามันก็สบายดีนะ ไม่ต้องหั่นอะไรเลย แรกๆฉันก็กลัว เพราะว่าตัวมันใหญ่ขึ้นมาก แต่อยู่ไปอยู่มา ฉันก็เริ่มชินแล้ว เพราะว่าได้ให้อาหารหนอนไหมพวกนี้ทุกวัน ทุกวัน ญาติๆของฉัน มีค่อนข้างที่จะเยอะมาก ทุกคนมาช่วยกัน ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันมีเพื่อน มีครอบครัว มีอะไรหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้น ไม่เหมือนโดดเดี่ยวเหมือนที่อยู่กรุงเทพ รู้สึกว่ามันอบอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อหนอนไหมกินใบหม่อนเต็มที่แล้ว จะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ ห้าถึงหก วัน ไหมก็จะเริ่มสุก หยุดกินใบหม่อน ระยะนี้หนอนไหมพร้อมที่จะพ่นใยออกมาเพื่อห่อหุ้มตัวไว้ เรียกว่าไหมทำรัง เราจะเอาหนอนไหมใส่ในจ่อเลี้ยงไหมที่มีขนาดศูนย์กลางประมาณ สอง เมตร จะวางเป็นชั้นๆ คลุมด้วยมุ้งไนลอนเพื่อป้องกันแมลง การเก็บเกี่ยวรังไหม ให้หนอนไหมทำรังอยู่ในจ่อประมาณ ห้าถึงหก วัน จึงทำการเก็บรังไหมออกจากจ่อ จากนั้นจึงนำรังไหมมาคัดแยก คัดเลือกตัวไหม ตัวรังไหมที่เป็นรังไหมดีกับรังไหมเสีย แต่ว่าต้องระวัง อย่าให้รังไหมกระทบกระเทือน เพราะจะทำให้ผนังของตัวดักแด้แตกหรือตายได้ พอคัดเสร็จแล้ว ก็มาถึงกระบวนการสาวไหม การสาวไหมก็คือ การดึงเส้นใยออกจากรังไหม รังไหมที่พร้อมที่จะสาว ก็จะต้องสาวภายใน สิบ วันเท่านั้น วันนี้พลอยบอกว่าจะพาออกไปดูชุมชน ออกไปดูหมู่บ้าน อยู่มาเป็นอาทิตย์และยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ดีเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง คนที่นี่ บรรยากาศที่นี่ ชุมชนที่นี่ยังดูเป็นธรรมชาติ สูดหายใจได้เต็มปอด รู้สึกเหมือนอยู่ในทีวี เคยเห็นแต่ในทีวีแบบนี้ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง ได้เล่นน้ำ ได้ชมบรรยากาศ ได้คุยกับเพื่อนๆ พลอยบอกว่า คำขวัญของหมู่บ้านของเราก็คือ ลุ่มน้ำลำพังชู หลวงปู่ขาวศักดิ์สิทธิ์ วิถีชีวิตพอเพียง รุ่งเรืองวัฒนธรรม งามล้ำผ้าไหมทอมือ วันนี้ฉันมาที่บ้านพี่ทูล ญาติของฉันอีกคนนึง พี่ทูลสอนฉันกอไหม การกอไหมเข้ากง แล้วก็เอาไปหมุนเข้าอัก พี่ทูลบอกว่าเราทำอย่างนี้เพื่อตรวจหาปุ่มปม หรือดัดเส้นที่ไม่เท่ากันออก แล้วจึงเอาไปเข้าเครื่องปั่นให้เส้นไหมเนี่ยแน่นขึ้น ก่อนที่จะหมุนเข้ากงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรวมให้เป็นใจหนึ่งใจ แต่จะต้องหมุนเข้ากงทั้งหมด แปดสิบ รอบ จึงจะเรียกว่าไหมดิบ เส้นไหมดิบที่ได้ก็จะต้องทำการชุบตัวให้อ่อน โดยการนำไปชุบในน้ำสบู่ แล้วจึงนำไปสลัดหรือผึ่งลมให้แห้ง โห กรรมวิธียากจริงๆ วันนี้คุณย่าของฉันจะมาสอนฉันมัดหมี่ ย่าบอกว่าการมัดหมี่ก็คือการทำผ้าไหมให้เป็นลายหรือเป็นสีสันต่างๆ ตามแบบหรือลายที่เราออกแบบไว้ มีทั้งแบบที่เป็นลายโบราณ หรือว่าเป็นลายประยุกต์ให้ทันสมัย โดยการมัดเส้นไหมให้เป็นลวดลายที่เส้นพุ่งด้วยเชือกฟาง มัดเป็นลายแล้วก็นำไปย้อมสี แล้วก็นำมามัดอีก แล้วก็นำไปย้อมสีอีก สลับกันหลายครั้ง เพื่อให้ผ้าไหมนั้นมีลวดลายและสีสันตามที่เราต้องการ ฉันมัดหมี่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนจึงพาฉันมาเรียนวิธีการย้อม การย้อมก็คือการคั้นเอาน้ำจากพืช เพื่อให้ได้สีนั้นๆตามที่เราต้องการ ซึ่งวันนี้สีของฉันก็คือสีแดงได้จากข้าง หลังจากนั้นก็ไปต้มให้เดือด จากนั้นก็นำไหมมาชุบ น้ำให้เปียก บิดพอหมาด กระตุกกระตุกให้เส้นไหม เรียงเส้น แล้วจึงนำไปแช่สี ที่เราเตรียมเอาไว้ ขยำขยำขยำ ให้สีเข้ากับเส้นไหม เมื่อเข้าที่แล้ว จากนั้นเราจึงนำไปผึ่งให้แห้ง จะได้เส้นไหมตามที่เราต้องการ สุดท้ายก็คือการทอผ้า ฉันไม่เคยทอผ้ามาก่อนเลย ย่าบอกว่าการทอผ้าประกอบไปด้วยเส้นไหมสองชุด นั่นก็คือเส้นไหมยืน ที่จะขึงติดไว้กับกี่ ก็คือเครื่องทอนั่นเอง ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือเส้นไหมพุ่ง ที่จะถูกกอเข้ากระสวย เพื่อให้กระสวยเป็นตัวนำเส้นด้ายพุ่งขัดกับเส้นยืนให้เป็นมุมฉาก ทอสลับกันตลอดความยาวของผืนผ้า การสอดด้ายพุ่งแต่ละเส้นต้องสอดให้สุดถึงริมของแต่ละด้าน จึงจะวกกลับมาใหม่ จะทำให้เกิดริมผ้าเป็นเส้นทั้งสองด้าน ส่วนลวดลายบนผืนผ้านั้น ก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เรานั้นมัดหมี่เอาไว้นั่นเอง ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าฉันจะทอผ้าออกมาได้ ต้องขอขอบคุณย่า และทุกคนที่ชุมชนบ้านหัวสะพาน ที่สอนให้ฉันได้ระลึกถึง ที่สอนฉันในทุกๆขั้นตอน ให้ฉันทำผ้าผืนนี้ขึ้นมาได้ ฉันจะเอาผ้าผืนนี้ ไปให้แม่ของฉัน ฉันจะทำให้แม่ของฉันภาคภูมิใจ และฉันอยากจะขอโทษแม่ ที่ฉันทำไม่ดีกับแม่ ดูถูกผ้าผืนหนึ่ง ดูถูกวิถีชีวิตของคนในชุมชน วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สิ่งเหล่านี้จะทำให้ฉันมีความสุข และเรียนรู้ประสบการณ์ได้มากถึงขนาดนี้ อยากจะขอโทษแม่ และขอบคุณแม่ ที่ส่งหนูกลับไป แม่คะ หนูขอโทษ หนูรักแม่ค่ะ
อยากจะถามความภูมิใจของปราชญ์นะคะว่า เอ่อ มีความภูมิใจในเรื่องใดแหน่ ในความเป็น อั่น ผ้าซิ่นตีนแดง ในความเป็น อั่น ชุมชนหัวสะพานใน ในการ อั่น ใช้วิถีชีวิต อั่น ผูกม่อนเลี้ยงไหมของปราชญ์เนี่ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ต่างต่างสู่ชุมชนน่ะค่ะ
ในเรื่องของในในในตัวของปราชญ์เนาะค่ะที่ที่ร่ำเรียนมาจากปู่ตกตกทอดสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายเนาะค่ะก็มีหลายๆเรื่องที่ว่ามีความภาคภูมิใจนี่ก็คือรางวัลต่างๆล่ะค่ะที่ได้ที่ได้มาเนาะค่ะบ่บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของหมู่บ้านวัฒนธรรมภูมิปัญญาผ้าซิ่นตีนแดง
มาจากปู่ย่าตายายเนาะค่ะ
หรือสิเป็นว่ารางวัลเกษตรกรดีเด่นเนาะค่ะสาขาปลูกม่อนเลี้ยงไหมของตัวปราชญ์เองแล้วก็รางวัลหลายรางวัลค่ะที่ที่ที่นับบ่ถ้วนเนาะค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องที่ภาคภูมิใจสุดๆก็คือว่านำมาต่อยอดจากปู่ย่าตายายมาให้เยาวชนรุ่นหลังอะค่ะมาถ่ายทอดให้เพิ่นรู้ว่าเออวิถีชีวิตบ้านเฮามาเป็นจั่งซี้แล้วก็เพิ่มรายได้จากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นเนาะค่ะจนว่ามีรายได้ส่งลูกส่งหลานเรียนจนจบปริญญาหลายๆคนเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดค่ะที่ว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่แล้วก็เยาวชนหลายๆหน่วยงานเนาะค่ะแล้วก็ราชภัฏที่เข้ามาร่ำเรียนเล่าเรียนทุกๆเสาร์อาทิตย์อะค่ะนี่ล่ะคือความภาคภูมิใจที่ว่าต่อยอดจากปู่ย่าตายายได้ค่ะ
แล้ว อ่า ปราชญ์เนี่ยมีความรักชุมชนแค่ใด อยากให้ปราชญ์แสดงความคิด อ่า ในเรื่องของไอ้ความรักของชุมชนน่ะค่ะ
ค่ะ
ให้
จักจักว่าฮักแค่ใดก็ตอบบ่ได้ดอกค่ะแต่ว่ามีความผูกพันคือว่าไปหม้องใดนี่ถ้าค่ำแลงมาสี่โมงห้าโมงเนี่ยค่ะนึกถึงบ้านตัวเองเป็นหลักเลยว่าเออจิตใจเรานี่ก็คือว่ามีความผูกพันในในในของบ้านหัวสะพานเนาะค่ะแล้วก็ฮักพี่น้องฮักฮักทุกๆคนที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ค่ะ อ่า ทั้งนั้นทั้งนี้ใน ในนามของ เอ่อ นักศึกษา แล้วก็ตัวของ อั่น ดิฉันเองก็ต้องขอขอบคุณปราชญ์หลายหลายค่ะ ในมื้อนี้ที่ให้ความรู้ แล้วก็ให้องค์ความรู้ต่างต่างสำหรับ อ่า นักศึกษานะคะ ต้องขอบคุณหลายหลายค่ะ
ค่ะ